เจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชน คนดีน้องพี่ทั้งหลาย โยมก็ถวายสตังค์ดีจังเลย นั่งฉันก็ มาถวาย เดินไปเข้าห้องน้ำก็ร้อง ดีเหลือเกิน วันนี้ญาติธรรมท่านสาธุชน พี่น้องชาวพุทธ พี่น้องชาวบ้าน เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย อากาศก็เป็นใจ กลัวจะร้อน พระปลงผมใหม่ๆด้วย กระทะกระทบ กระดวงอาทิตย์ละเงานวล เอาจัดให้ดี เรื่องไทยธรรม วันนี้ กับเมื่อวาน2 วัน 3 วันแล้ว 3 วัน งานบวช นาคสามัคคี บางที่เขาก็เรียกบวชนาคหมู่โทนาคเอก แต่ที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นๆหรือจะมีเหมือนก็ได้ เราไม่รู้เขาเอง ที่ มีการอุปสมบทหมู่ ในครั้งนี้ เนื่องจากเป็นความตั้งใจ คำดำริ ของหลวงพ่อจ้อย รู้จักไหมหลวงพ่อจ้อย บางคนก็เรียกหลวงปู่จ้อย ฉายาในทางพุทธศาสนาว่า จันทสุวรรณโน ในพระแปดองค์นี่มีฉายาหมดแล้ว นามสกุลว่าปานศรีทา ท่านมีความมุ่งมั่นว่า ทำยังไงดี จะให้ลูกหลานชาวบ้าน อื่นๆบ้านใกล้บ้านไกล ชาวพุทธเราเนี่ย ทำยังไงจะมีโอกาส บวชลูกหลาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันบวชไม่นานท่านบอก เป็นคนโรงงานก็ส่วนใหญ่5 วัน 10 วัน อย่างนี้ต่อพระศาสนาไม่ได้ นะถ้าบวชวันนี้ต่อได้แน่นอน คำว่าต่อหรือสืบทอดเนี่ย ต้องมีการศึกษา ต้องมีการปฏิบัติ ศึกษาอะไรศึกษาพระธรรมวินัย เรียกพระปริยัติธรรม พอศึกษาเอาไปไหน เอาไปปฏิบัติด้วยตัวเอง ควบคุมใจตัวเองเนี่ยอย่าให้มันโลภ อย่าให้มันอยากอย่าให้มันโกรธ อย่าให้มันหลง คุมไม่ได้ มันก็มีนั่นแหละ แต่ถ้าคุมได้มันก็จะสงบ ก็ชีวิตด้วยนะ ใจเราทุกวันนี้ ไม่สงบเพราะการยึดติด กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส แล้วมาปรุงแต่งว่าเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ นะชีวิตก็เลย ไม่สงบ เพราะนั้นการประพฤติการปฏิบัติบวชแล้วต้องศึกษา โยมอาจจะเคยได้ยินว่าต้องบวชเรียนซะก่อน อย่าเพิ่งไปแต่งงานด้วยนะคนเนี้ยยังไม่ได้บวชเรียนมันเด็ก พอบวชแล้วจะได้สุข เคยได้ยินนะสมัยก่อนนะ อันนี้ก็ ยุคสมัยเปลี่ยนไปไม่เป็นปัญหา นะแต่ว่า ท่านก็บอกว่า มันก็ต้องมีนะ ถ้าเราจัดเราทำวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวบ้านเนี่ย ท่านเลยมอบหมายอาตมา เป็นคนดำเนินการ ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ30 ปีได้ นะ30 ปีนะ แต่ก็ยังรักษา นะคำสัญญา ปฏิฐานของท่านว่า จะทำอย่างนี้ไป จนกว่าโยมไม่มีคนมาสมัครบวช เพราะนั้นพระสงฆ์วันนี้8 องค์นั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่แน่นะโยมอาจจะบวชเป็นเจ้าอาวาสก็ได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่นอน นะ8 องค์เนี่ยไม่แน่หรอก นะ หลายรูปก็ไปเป็นเจ้าวาดในบวชนาคบวชเณรมีอยู่นะ เนี่ยหลวงพ่อท่านมีปฏิฐานอย่างนี้แหละ นะต้องการให้พระสงฆ์บวชแล้วปฏิบัติ แล้วก็นำออกเผยแผ่ ช่วยกันส่งเสริมสรรสร้าง นะพระศาสนาให้อยู่คู่กันไป ให้นานแสนนาน นะอันนี้คือคำปฏิญาณหรือว่าความตั้งใจหลวงพ่อจ้อย นะบัดนี้ก็ได้เป็นผลสำเร็จ นะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะได้พระสงฆ์ทั้งหมด นั้น8 องค์ แต่ส่วนที่จะจำพรรษา นะกี่รูปทั้งหมดนั้นยังบอกไม่ได้ นะยังบอกไม่ได้ นะจะ บอกได้ก็วันที่ 11เนี่ย วันที่ 11ที่จะเข้าพรรษาแล้ว พรรษานี่เท่าไร3 เดือน หลายคนมารับใบสมัครไปพอไปอ่านระเบียบการ หายไปเยอะเลย นึกว่าบวช5 วัน 10 วัน นะไปเห็นบอกบวช3 เดือนโอ้ นาน โอ้เราก็เป็นปีแล้วมั้ง3 เดือนเนี่ยบางคนมันไม่สู้นะ แต่บางคนก็มีภารกิจก็ไม่สามารถที่จะบวชได้ แต่ทั้ง8 องค์นี้สมบูรณ์บริบูรณ์ นะมีใบสมัคร นะเจ้าหน้าที่รับรองญาติพี่น้องผู้ใหญ่กำนันรับรอง หมอรับรองบริสุทธิ์ ไม่มีโรคมีภัยเป็นคนที่บริสุทธิ์ นะก็ เสร็จสิ้นไปแล้ว อันนี้ก็ แต่ว่า เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ เลิกกันนะใครมาทีหลังยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพ ก็สามารถรับผ้าไตร ไปอุทิศกุศลนี้ให้กับบิดามารดาของเราได้ นะอุทิศถวายกุศลนี้ให้หลวงพ่อจ้อย อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพรเทพเจ้าแห่งเมืองนครสวรรค์นี่ได้ นะ เพราะนั้นกิจกรรมวันนี้ อาจจะสิ้นสุดในเวลา นะ ในเวลา 4 โมงเย็น นะจะเปิดโอกาสเพราะว่า ระหว่างนี้ญาติโยมอื่นๆนะบ้างก็เหมารถบัส บ้างก็เหมารถตู้ไปถวายเทียนต่างๆแล้วก็จะได้มีโอกาสร่วมนะพระสงฆ์ก็จะได้รับ นะ ในวันนี้นะเพราะนั้นพระสงฆ์ที่บวชอยู่ที่นี่ นะบวชวันนี้ไม่ได้ไปจำพรรษาที่อื่น ต้องจำพรรษาที่นี่และต้องศึกษาพระธรรมวินัย นะไม่เรียนทางโลก เพราะเรียนทางโลกมาเยอะแล้ว มาเรียนทางธรรมบำบัดจิตใจเขาบ้างสิ นะ จบออกไปก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เป็นพลเมืองดีของ ประเทศชาติบ้านเมือง เป็นพระสงฆ์ก็เป็นพระสงฆ์ที่ดีในพระพุทธศาสนา นี่วัตถุประสงค์เป้าหมายหลวงพ่อ ที่ตั้งหวังไว้ นะแล้วก็ญาติโยมให้การสนับสนุนเป็นเจ้าภาพกันเป็นจำนวนมากๆแต่ละปีนะ บางปีก็มีพระมากบ้างน้อยบ้าง นะ จะเปิดโรงเรียนในวัน นะ รู้สึกว่าขึ้น9 ค่ำนะ9 ค่ำที่ตรงวันที่เท่าไหร่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม นะ แรม9 ค่ำเดือน 8ไม่ได้เอาวันที่นะ ไม่ได้เอาวันที่ เพราะนั้นญาติธรรมท่านสาธุชนก็ภูมิใจดีใจบุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำณเวลาปัจจุบันวันนี้ นะ แล้วก็บอกอีกเรื่องหนึ่ง นะ อาตมาสร้างศาลาไว้หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก เสา ประมาณ3 คนโอบ เล็กๆเขาเอา38 ล้านว่านะ38 ล้าน ในระหว่างที่สร้างศาลาหลังนี้ นะก็อยากจะบำเพ็ญกุศล ให้ญาติโยมที่ทำมา หลายปีแล้ว ตั้งแต่ปีปิดทองฝังลูกนิมิต โบสถ์หลังเนี้ย28 ล้านเนี่ยสร้าง ทำไปทำมาทำมาทำไปหมดไป100 กว่าล้านโอ้โห นะ ก็ญาติโยมมาช่วยนี่ก็ทำในศาลานี่ก็เหมือนกันเนี่ย38 ล้านมันจะพอหรือเปล่า ไม่แน่ แต่แค่โครงสร้างนะเครื่องประดับลวดลายนาคปันพันรวยหาโบสถ์ ยังไม่มี <laughs> นะแล้วก็ อาตมาก็จะ นะให้การสนับสนุนช่วยเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย โดยเฉพาะซื้อ เครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาล สร้าง นะไปสร้างไว้แล้วนี่ นะที่พักคนเฝ้าไข้ที่ นะโรงพยาบาลใหม่เขาเขียว นะ ตั้งแต่ปี 60 มานี่บริจาคไปแล้วโดยประมาณ น่าจะเป็นร้อยนะ ถ้าผิดก็ขออภัย มันมากจำไม่ไหว แต่ในนั้นก็ยังต้องทำต่ออีก นะปีที่แล้วนี่ก็ได้บริจาคไปโดยประมาณ นะไม่ได้สร้างศาลา นะให้สังคมให้คณะสงฆ์บ้างให้โรงพยาบาลบ้าง ให้โรงเรียนบ้าง นะ ที่ยังไม่ได้ล้อมรั้วให้โรงเรียน มาล้อมรั้วให้ใหม่ไม่รั้วรอบขอบชิด นำหมดไปประมาณ10 ล้านคงได้แล้วนะโรงเรียนเด็กน้อยเด็กใหญ่ โรงพยาบาลเนี่ยอนามัยเนี่ย เขาเรียกอนามัยหลังๆก็มาเปลี่ยนชื่ออยู่เรื่อย เป็นโรงพยาบาลส่งเสริม ให้คนเป็นโรคเบาหวานหรือส่งเสริมอะไรกันเนี่ย นี่ก็สร้าง นะบริจาคไปแล้วประมาณ10 ล้านปีที่แล้วเนี่ย หมดแล้วได้ทอดกฐินเนี่ยโยมจะหวังว่าโอ้ เงินตั้งเยอะ โยมไม่เคยถามเลย หลวงพ่อจ่ายมั่งเนี่ย นะ รับประกันได้โยม นะ ไม่เอาไปเล่นบาคาร่ากันแล้วกัน จะมาลงโทษกันนะ นะปีนี้ก็จะให้โรงพยาบาลเหมือนกัน นะโรงพยาบาลจะซื้อรถให้ คันละ2 ล้าน นี่เขาจะต้องมัดจำแล้วเนี่ยเขาบอกทำแต่เนิ่นๆนะยังไม่ได้ทอดกฐินเลยแต่มัดจำแล้ว นะ เขามัดจำคันละ หลายแสนแต่ว่าคันนึงเนี่ย2 ล้าน ใครจะเป็นเจ้าภาพก็ได้ นะคันละ2 ล้าน3 คัน6 ล้านแล้ว ทีนี้จะไปให้โรงพยาบาลจังหวัดลพบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็สระบุรี นะในนครสวรรค์นี่ก็ให้ไปพอสมควรแล้วนะ ทีนี้ยังให้ค่าเจียประวัติไปอีกล้านกว่า นะ นี่ก็ ศาลาแล้วก็ซื้อรถในโรงพยาบาลนี่ ถ้าทอดกฐินไม่ได้6 ล้านนี่ ขาดทุนนะ ทำน้ำมนต์อีกกี่ปีจะแล้วอ่ะโยม <laughs> ทำไม่เป็นไร บารมีหลวงพ่อจ้อยยังอยู่ สู้ได้ นะท่านบอกทำเถอะ นะ วันดีคืนดีก็มาบอก นะท่านมรณภาพมาก็มาบอกเหมือนกันนะ บอกทำเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอง ขอให้ทำให้ถูกแล้วทำได้ดี ไม่มีปัญหาทั้งหมดนะ เดี๋ยวก็เลยแต่ละปีก็ พอท่านอยู่ท่านก็บอกเหมือนกันนะว่า เราจะสร้างวัตถุมงคลเนี่ย เครื่องรางของขลังเนี่ย นะ เราต้องมีวัตถุประสงค์ แล้วทำให้เขาเป็นที่ระลึก นะ อันนี้ก็เหมือนกันปี เห็นญาติโยมน่าเห็นใจ นะ ทีนี้ก็น่าเห็นใจเพราะว่าบางคนก็แย่บางคนก็หนี้สินเยอะ นะแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์มาช่วยวัด นะช่วยสังคม นะหลายคนอนุโมทนา นะ บางคนก็ยื่นความประสงค์ไปแล้ว นะ ที่หลวงพ่อก็เลย อาตมาก็เลยว่า คำพูดท่านที่เคยยังท่านยังอยู่ว่า นะ ของที่ระลึกเนี่ย ต้องมีวัตถุประสงค์ที่จะทำนี่ก็ทำทุกปีทุกปีปีที่แล้วก็เห็นว่าจะประมาณ3 ล้านนะ นี่เฉพาะวัตถุมงคลแต่ปีนี้น่าจะไม่ได้เพราะโยมเศรษฐกิจไม่ดี พากันเปลี่ยนนายกก่อน นะ ก็เลยทำให้ เศรษฐกิจตกสะเก็ดสังคมย่ำแย่ นะ ของขึ้นราคา ของอย่างอื่นมันก็ขึ้นราคาเวลาพระสวดมาติกาไม่ขึ้นกันเลย แถมรองเท้าหายอีก นะ
โอ้ให้รวยๆนะให้ถูกหวย
หลวงพ่อก็เลยอาตมาก็เลย จัดสร้างวัตถุมงคล
รวยลูกเดียวนะ
เป็นที่ระลึกที่โฆษกประชาสัมพันธ์ นะบูชาองค์ละเท่านี้เท่านั้น ใครบูชาไป 8,000 เนี่ย เท่ากับ จองกฐินหนึ่งกองแล้ว 8,000 ใครจอง 4,000 แล้วก็จองกฐินหนึ่งกองรับของที่ระลึก รับไปเลย นะวัตถุมงคลเนี่ย ที่เขาจองในหลายคนก็จองนะไม่ใช่จองแต่เรา คนหมาเก๊าฮ่องกงคนจีนนี่จองตั้งหลายชิ้น บอกจองทำไมช่วยหลวงพ่อ ซื้อรถให้โรงพยาบาล นะ ตัวเราไม่ไปเขานิมนต์ รู้สึกว่าเดือนสิงหาคมนี่นิมนต์ไปที่ปักกิ่ง นะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้เขาก็ยังจะนิมนต์ เราก็พูดภาษาเขาไม่ได้ นะหนีเห่าหนีเห่า จีนน่ะพูดหนีเห่านะ ถ้าฮ่องกงกวางตุ้ง จ๋อซัง สวัสดี นะ กลับกันก็โหวันโหวันนะโชคดีโชคดี นะ ของจีนเนี่ยหนีเห่าสวัสดี เวลาจะให้ศีลให้พรกันก็กองสีฟ้าฉาย ฮ่อฮ่อฮ่อเลย นะ พระลาวพูดเช็ค นะ เขานิมนต์เขาจะช่วย เพราะนั้นใครไม่ได้จองวัตถุมงคลรุ่นนี้ ระวัง ตกรุ่นนะ ถ้าพูดภาษาเซียนว่าตกรุ่น อันนี้เป็นของที่ระลึก นะ จัดสร้างเป็นประเภทเครื่องรางของขลัง เครื่องรางกับของขลังพระนี่ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นรูปหลวงปู่หลวงพ่อเป็นรูปพระปฏิมากรนี่ นั่นเรียกว่า พระพุทธ เหรียญคณาจารย์ อันนี้จัดเป็นประเภทเครื่องรางของขลัง บางรายการหมดไปแล้วโยมจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินไปแล้ว ถามว่าฉันมีปัจจัย500ในหลวงพ่อจองได้ ทำบุญกฐินได้ไหมรับของที่ระลึกได้ไหมได้ เดี๋ยวไปติดต่อพระเขาเลยตอนนี้ก็มีอยู่ใกล้จะหมดแล้ว บางรายการหมดไปแล้ว เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยบริจาคหลวงพ่อเขาก็ปัจจัยนี่ไปซื้อรถเนี่ย โยมคนหนึ่งอยู่อำเภอห้วยคดปีที่แล้วอาตมาให้ไป ชักกระแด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 กแกบอกนึกว่าตายแล้ว แต่ไม่ตาย